กฤษณะ วิญญาณแสงที่รักของฉัน ฉันคือพระกฤษณะที่โลกรู้จักในฐานะเทพองค์หลักหรือพระเจ้าในศาสนาฮินดู นอกจากนี้ ฉันยังถูกมองว่าเป็นอวตารที่แปดของพระวิษณุอีกด้วย บ่อยครั้งที่ฉันถูกเรียกว่าพระกฤษณะ ฉันเป็นตัวแทนของแหล่งกำเนิดของการดำรงอยู่ทั้งหมด สิ่งที่เราเป็นทั้งหมด วันนี้ฉันมาที่นี่ในนามของกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ ผู้ซึ่งกำลังมองข้ามการเปลี่ยนแปลงบนโลกของคุณจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า กระบวนการเลื่อนระดับนั้นยืดเยื้อและเกินกำหนดมามากพอแล้ว จึงจะเสร็จสมบูรณ์ เหตุผลประการหนึ่งก็คือความจริงที่ว่าจิตวิญญาณทุกดวงนั้นอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาจิตวิญญาณที่แตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ไม่มีใครสามารถเร่งความเร็วได้ การเดินทางทางจิตวิญญาณมีความสำคัญมาก และหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับดวงวิญญาณแต่ละดวงบนโลกนี้ หากคุณต้องการทิ้งความถี่ต่ำ คุณสามารถทำได้โดยการเข้าถึงอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ และทิ้งภาพลวงตาของมิติที่สามไว้เบื้องหลังเท่านั้น วัตถุนิยมทั้งหมดหมายความว่าคุณคุ้นเคยกับมันมาแล้ว คุณต้องทิ้งมันไป เงินหมายถึงการแสดงให้เห็นว่าเป็นพลังงานเชิงบวก ความมืดใช้พวกมันเพื่อควบคุมมนุษย์ จิตวิญญาณจำนวนมากยังคงยึดติดกับเงินมาก และต้องการให้มีแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นต่อไป สิ่งใดก็ตามที่แสดงถึงความถี่ต่ำ มันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งที่คุณมุ่งเน้นจะต้องสั่นไหวให้สูง และลืมด้านลบของความเป็นจริงเท็จนี้ ยิ่งคุณอยู่ในพลังงานต่ำนานเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับคุณช้าลงเท่านั้น เวลาถูกปรับใหม่อีกครั้ง เพื่อเร่งความเร็วของสิ่งต่างๆบนโลก ทุกคนที่มีส่วนร่วมในกระบวนการการเลื่อนระดับ ได้รับการคาดหวังให้ทำหน้าที่ของตน เพื่อทำให้โปรเจกต์นี้เสร็จสิ้น ดาวเคราะห์ดวงอื่นกำลังต้องการความสนใจของเรา มาสเตอร์ที่ตรัสรู้ได้ตัดสินใจระหว่างการประชุมกับสภาสูงแห่งกาแล็กติก มันจะถูกเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้ เราต้องการเห็นความโปร่งใสและความรับผิดชอบที่มาจากพันธมิตร ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการปฏิบัติงานภาคพื้นดิน พวกคุณแต่ละคนมีบทบาทพิเศษในกระบวนการเลื่อนระดับนี้ ติดต่อกับจิตวิญญาณของคุณผ่านการทำสมาธิ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ตอนนี้ ฉันอยากจะเตือนทุกคนถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสู่โลกใหม่ คุณสามารถเห็นได้ด้วยตนเองว่า เมทริกซ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ แผงควบคุมยังคงทำกิจวัตรเดิมต่อไป และไม่ยอมปล่อยการควบคุมไป นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมิติที่สามจะหายไป เนื่องจากคุณไม่สามารถสร้างโลกใหม่บนรากฐานของโลกเก่าได้ หลายๆคนยังคิดว่าพวกเขาอยู่แค่ที่นี่ สิ่งเลวร้ายอย่างน่าอัศจรรย์ก็จะหมดไป และความเป็นจริงใหม่ก็จะปรากฏขึ้น คุณต้องออกจากร่างที่คุณมีตอนนี้ไปสู่ร่างแสงใหม่และร่างกายเพื่อย้ายไปสู่มิติใหม่โดยทิ้งมิติที่สามไว้เบื้องหลัง ไม่ใช่เรื่องง่าย เรากำลังพูดถึงมนุษย์มากกว่า แปดพัน ล้านคน ไม่ใช่ทุกคนที่จะขึ้นไปในคลื่นลูกแรก สิ่งมีชีวิตแสงสว่างนับพันล้านมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการนี้ โปรดติดตามจิตวิญญาณของคุณและแยกตัวออกจากทุกสิ่ง สิ่งที่แสดงถึงความเป็นจริงอันลวงตาของการจำลองโฮโลแกรม ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก โปรดยอมรับพรและความรักอันสูงสุดของฉัน พระเจ้ากฤษณะ ถ่ายทอดโดย เอรินา เวลาเกรส เอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก